สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับวันนี้พามายังเล่นตลาดสด อ่ะอันนี้
ขึ้นไปกินไก่กิน
หอยนางรม
ที่จะเอาหน่อยเพื่อนใน
หอยน้อย เบิ่งเป็ดพี่น้องเอ้ยอาหารบ้านเฮาบ่อึดบ่อยากแม่นบ่ครับ ส่วน เอ้ยวันนี้ไปอีเมล อันนี้ไป ข้าวเป็ด ข้าวเป็ดขายอะไร
อันละยี่สิบบาท คอเป็ดยี่สิบเอาคอเป็ดสองอันค่ะ
ดูครับบรรยากาศตลาดมื้อนี้ตลาดใหญ่ครับอยู่ในอำเภอกุดจับ ชูชิ
เกี่ยวโค้งไก่หรือข้อเป็ดเอาโค้งไก่
แล้วแต่
มันกินโค้ง โค้งไก่ขายยังไงค่ะ
ซุปนี่มันมัน
มันมันค่ะขวดยันมันมีกินเอาโค้งไก่สองโค้ง
สับมันๆเลยครับ
ซ้ำมุนเลยค่ะ
เบิ่งครับโอ้ยขออนุญาตถ่ายนะครับเด้อ ไก่
บอกน้ำแม่แซ่บแซ่บเจ้านี่
อันนี้ไม่หยังเจ้านี่ไม่หยังนี่เจ้านี่ใครหยังนี่
อันเดียวกันค่ะ
อ๋ออันนี้
แต่ว่าของสด
น่องไก่
ขายไก่สดข้างในขายถูก
ไก่สดก็มีครับเห็นบ่ ตลาดบ้านเพีย มันขึ้นลูกกินแล้วแม่ไก่ไหม <laughs> นี่เห็นปะครับ แม่ค้าสวยๆนี่เห็นบ่เนี่ย สะอาดสะอ้านนะครับเด้อเบิ่งเอาโลด นี่น้อง
เฮ็ดก๋วยจั๊บบ่
ได้แล้ว พาเดินเลาะต่อนะครับ <coughs> บ่ได้เอาขากล้องมาพี่น้องเอ้ย ตามนั้นครับเบิ่ง มะม่วงสุก มะม่วงสุกมะม่วงสุก
พี่จะกินของกับอย่าง
ฮะ ผักสดสด หึเอานี่ไปกินกับพระเจ้า
ไก่ใต้น้ำจ้า
นี่นี่ยังเขาเอิ้นยังครับเนี่ย
ไก่ใต้น้ำจ้ะพี่ ตอนนี้ข้างในไข่เนื้อไก่กับไข่แล้วก็เนื้อไก่ล้วนๆ
เอาเครื่องใน
ครับเอาตัวนี้
เอาข้างในถุงหนึ่งห้าสิบจ้ะพี่
เครื่องในค่ะ
ไก่ใต้น้ำจ้า
ไก่ใต้น้ำกันไก่แม่นบอก
ฮะ
คนละอย่างบอกกับกันไก่
ไม่ใช่
<laughs> ขอบคุณครับ ไออันนี้เขา เขาเอิ้นว่า
ใช่เยอะมาก
ไข่เยี่ยวม้า
กินน้อยละ ไป
บ่มีเงินซื้อ
โอ้อันนี้อ่ำเป็ด
โอ้ยหนู
ไส้กรอก เครื่องในต้มหูหมูลิ้นหมู แมง นี่ครับแมงแมงแมง
นี่ถ้าจะกินลาบเป็ด
บอบอบอ
อ๋อ
บุย
นึกว่าแต่ที่เป็นอันนั้นนะเอียงก่อน เหีย
นี่เครื่องในวัว ผัดไทยวะท่าน <laughs> ผัดหมี่วะ
ผัดไทยยังไงผัดหมี่ ผัดไทยมันบ่เขาเขียนไว้นะแม่นอยู่
อืมอืม
ผัดไทยอีหยัง
ปลาแห้งครับปลาแห้ง โอ้เป็นแต่แซ่บเลยไหม ดูปลาสดๆครับ ปลาสดๆปลาปลานิ่น เบ้าเรื่องไปขายปลาคนธรรมาบางนึงนี่ เจ๊ หางวัวหางวัว
ร้อยห้าสิบค่ะต้มแล้วค่ะ
มะเขือเล่น
มะเขือเทศทั้งหลาย
ออกไปซื้อของหวานครับบัดนี้สิพาไปซื้อของหวานไปย่างไปพูน แล้วก็กลับบ้าน <coughs> เพลงก็เป็นในย้อนใช่ไหมวะ <laughs> เห็ดเฟียง
แต่สีดำมันก็ใส่ได้กับทุกงาน
โอ้โหขอโคตร นี่
กระเทียมโลกเหรอ
เรียบร้อยละแปดสิบบาทครับพี่ เอาโลนึงเนาะ ขายบ่
บ่
โอ้เมียนี่มันเก่งแท้วะ ของแท้แท้วะ
มันต้องเบิ่งพร้อมว่ามันเต็มกระบะหรือบ่เต็ม
เมียบ่เก่ง เมียบ่เก่ง
รู้จักว่า
<laughs> ถ้ามันเต็มกระบะมันพอดีแปลว่ามันพอดีถ้ามันหล่นแปลว่ามันบ่แม่น
ของแท้แท้วะ
ร้อยหนึ่งพอดี
ครับผมหนึ่งร้อยบาทครับผมครับขอบคุณครับ
บักม่วง
หม่ำนะครับหม่ำครับเดี๋ยวชอบไปปิ้งไปย่างครับผม
หม่ำ
หม่ำงัวครับ
หม่ำมะงัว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  อันนี้ถั่วดิน อันนี้ข้าวกี่ท่าไข่ ครับผม
เต้าส่วน อะไรเต้าส่วน
เอล เค ลอนดอนชอบเต้าส่วน
พี่กินอีหยังชอบกินเต้าส่วนพี่เอายัง
หืม
พี่เอาเต้าส่วน
ห้าบาทสามถุงสี่สิบรวมในทุกอย่างครับ
สามถุงสี่สิบพี่เอายัง
หืม
สามถุงสี่สิบ
เอาเอาอันนี้
เอามาอึเอามาอึ
แล้วขายโลเท่าไหร่อันนี้ บ่าวอุดรมักบวชบักอื้อเขายังอีกพี่กินเต้าส่วนปะ เอาเต้าส่วนในถุงนึงเนาะ
บ้านดีดีเออมัน
ดูของหวานขออนุญาตถ่ายนะครับเด้อพ่อ
ฮะ
ก็ยังไรอยู่หัน
สแกนบ่
อ๋ออันไทย
โอ้ทายของมัน
ครับ
จัดไปเลยจัดไปเลย
ครับอยู่ตลาดกุดจับนี่เห็นบ่นี่เบิ้งในของหวาน
งานกูจับปั่นเตี้ยครับ
มันเพี้ยเฮ้า
ครับ สี่สิบครับ
นี่ครับ ของหวานมีเมิดข้าวเหลาซอง แวะมาได้เลยครับเด้อ ก่อนเขากุดจับกันมาจากอุดร นี่ <laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ อ้าว ผมจะกลับบ้านแล้วเด้อบ้านนี่พบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ